กลับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชครับเขาบอกว่านครอันเป็นสง่าแห่งพระราชาผู้ทรงธรรมนะจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามกันครับ ในอดีตนะฮะมีชื่อเรียกดินแดนแถบนี้หลายชื่อนะฮะไม่ว่าจะเป็นในคัมภีร์มหานิเทศของอินเดียเนี่ยที่เขียนขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ เจ็ดถึงแปด เรียกว่าตามพรลิง บันทึกโบราณของเมืองจีนเรียกว่าเอ่อเซียโท นะ ลักตะมาลึกติกานะครับในจารึกของสันสกฤตซึ่งล้วนหมายถึงดินแดนที่มี ดินสีแดง ตะวันตกนิยมเรียกกันมากนะฮะจนกระทั่ง ต้นคริสตศตวรรษที่ยี่สิบนะฮะก็คือลิกอนะฮะสันนิษฐานว่าชาวโปรตุเกสเนี่ยที่เข้ามาติดต่อค้าขายในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นเนี่ยเป็นผู้เรียกก่อนนะโดยเพี้ยนมาจากคำว่านครนะฮะ ส่วนชื่อนครศรีธรรมราชนะครับมาจากพระนามของกษัตริย์ผู้ครองนครในอดีตนะมีพระนามว่าพระเจ้าศรีธรรมาศรีธรรมาโศกราชนะครับพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชนะ มีความหมายว่านครอันเป็นสง่าแห่งพระราชาผู้ทรงธรรมหรือเมืองแห่งพุทธธรรมของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ในยุคที่กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีครับเมืองนครศรีธรรมราชมีฐานะเป็นหัวเมืองชั้นเอกคู่กับเมืองพิษณุโลกมีขุนนาง ชั้นผู้ใหญ่ระดับเจ้าพระยาเป็นเจ้าเมืองมีบรรดาศักดิ์ตามพระอัยการตำแหน่ง นาพลเรือนนะนาทหารทั้งเมืองหรือ ว่าเจ้าพระยาศรีธรรมราชาเนี่ย นะครับ ครั้น เมืองเสียกรุง เมื่อเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนะครับในพุทธศักราชสองสามหนึ่งศูนย์ตำแหน่งเจ้าพระยานครศรีธรรมราชว่างอยู่หลวงสิทธินายเวรมหาดเล็กนะฮะซึ่งออกไปรับราชการตำแหน่งปลัดเมืองเป็นผู้รักษาราชการเมืองนครศรีธรรมราชครั้นทราบว่ากรุงศรีอยุธยาเสียกรุงแก่พม่าไม่มีเจ้านายปกครองประเทศหลวงสิทธิจึงตั้งตัวเป็นเจ้าผู้ครองเมืองนครศรีธรรมราชเป็นอิสระอยู่ก๊กหนึ่ง พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ